ด่วนนายกอิงตอบชัด ยกเลิกแจกเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวแอดมินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครอยากรู้ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปกันเลยค่ะ อัปเดตข่าวสารโครงการเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นล่าสุดประจำวันนี้นะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆที่กำลังรอเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเฟสสามเฟสสี่อยู่ในตอนนี้ วันนี้มีข่าวสารความคืบหน้าแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนแรกรัฐบาลได้กำหนดว่าจะมีการประชุม การแจกเงินหนึ่งหมื่นเฟสสามสำหรับกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปี เข้าครม.ในสัปดาห์นี้นะคะ ปรากฏว่าพอถึงเวลานะคะ กลับไม่มีการประชุมเกี่ยวกับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเฟสสามในสัปดาห์นี้ตามที่กำหนดไว้ ก็คือการประชุมเงินหนึ่งหมื่นเฟสสามถูกเลื่อนออกไปนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว หลายท่านก็เริ่มจะสงสัยแล้วนะคะว่า หรือว่ารัฐบาลจะมีการพับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ไปแล้วนะคะ และล่าสุดนะคะ นายกอิงแพทองธารชินวัตรเขาก็ได้ออกมาบอกถึงโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสาม สำหรับกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวนกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคน ว่าโครงการดังกล่าวยังไม่ถูกพับนะคะ เพียงแต่ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์นี้ เพราะต้องขอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนนะคะ และท่านนายกอิงก็ได้บอกด้วยนะคะว่า โครงการเงินดิจิทัลมีเป้าหมายคือกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เมื่อมีปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนการแจกเงินดิจิทัลในเฟสต่อๆไปก็คือเฟสสี่เฟสห้านะคะ ท่านนายกอิงยืนยัน ขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ขอรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก่อน ว่ามีความจำเป็น เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และวงเงินที่เหลืออยู่ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท จะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด นายกอิงกล่าวค่ะ สรุปก็คือ นายกอิงยืนยันนะคะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น เฟสสามไม่ยกเลิก แค่ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมในสัปดาห์นี้ และไทม์ไลน์การแจกเงินยังคงเป็นไทม์ไลน์เดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือในช่วงมิถุนายน ถึงกรกฎาคม หกแปด สำหรับน้องๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปี ที่เคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วก็รอได้เลยนะคะ รอรัฐบาลประชุม และประกาศวันโอนเงินอย่างเป็นทางการค่ะ และหลังจากที่รัฐบาลมีการประชุมแล้วนะคะ จะมีการประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ นายกอิงยังยืนยันอีกนะคะว่า โครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสต่อๆไป ก็คือเฟสสาม เฟสสี่นะคะ ณ ขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยืนยันเดินหน้าต่อ ยังไม่พับโครงการค่ะ เอาละค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรอเงินหมื่นเฟสสาม เฟสสี่อยู่ในตอนนี้ ยังไงก็ขอให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ หากในอนาคตมีข้อมูลข่าวสารอะไรเพิ่มเติม หรือโครงการมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะนำข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับทราบถึงหน้าจอทันทีเลยค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้วพี่น้องประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไร หรืออยากจะฝากอะไรไปถึงรัฐบาลเกี่ยวกับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ในครั้งนี้ แอดมินขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นสื่อกลาง ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์แจ้งเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าล่าสุด โครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสาม เฟสสี่ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากท่านนายกอิงแพทองธารชินวัตรค่ะ